อ้าวโอเคนะครับ ก็ขอคนบ้างวะนะครับ สวัสดีตอนเย็นกันทุกคนนะครับ ก็พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ จาก YouTube Channel Isuzu by Nobita นะครับ วันนี้วันที่เราพบเจอกันนะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งพี่โนบิตะเองก็ยังอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ตังปักอุบลกรุ๊ปสำนักงานใหญ่เช่นเดิมนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ ก็เป็นเวลาสักบ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีแล้ว คือวันนี้พี่มี รถนะครับที่บอกว่าค้างสต็อกมานำเสนอกันนะครับ เพื่อที่จะให้ แฟนคลับที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับ ได้ตัดสินใจซื้อรถที่ยัง มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่นะครับ อ่าเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น คันสุดท้ายของบริษัทนี้ด้วยนะครับ ก็ รับรถนะครับก็ใช้เงินนะครับ สองหมื่น กว่าบาท แล้วก็ราคาก็ตามป้ายเขาเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าเพราะเขาระบายสต็อกนี่ก็คือ เขาจะขายตัว สองพันยี่สิบสอง เป็นหลักเลยนะครับ ตอนนี้นะ Isuzu นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันนะครับ เชิญครับ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับที่พี่โนบิตะคุงจะมานำเสนอเนาะคือมันจะเป็นรถที่เป็นรถการผลิตสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะบริษัท Isuzu นะครับ Isuzu ตังปักเนี่ยเขาจะขายตัว สองพันยี่สิบสอง ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ โชว์รูมก็จะตั้งอยู่ติดกับถนนชยางกูลนะครับ ตรงกันข้ามกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับมอราชภัฏนั่นแหละนะครับ คือเจ้าตัวนี้จะเป็น All New Isuzu D-Max นะครับ รุ่น Cab โฟร์ Highlander Grade สามจุดศูนย์ แซด พี ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้ารับรถจริงจ่ายเงิน สองหมื่น กว่าบาทจบจบจบเลยนะครับ คือ ตัวนี้เนี่ยถ้าใครอยากเอาไปแปลงเนาะแปลงได้ครับแปลงได้เพราะว่าบางชิ้นส่วนของรถตัวนี้นะ มันก็สามารถใช้ด้วยกันกับตัว สองพันยี่สิบสอง ได้อยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะ ลงลึกให้แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเป็นการทิ้งทวนนะครับเชิญครับ ด้านบนนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับเสาอากาศทรงสั้นนะครับเสาอากาศแบบมาตรฐานเลยนะครับเหมือนกับรุ่น อื่นๆนะครับต่อมาก็จะเป็นแผ่น Eco Sticker นะครับที่บ่งบอกข้อมูลสำคัญต่างๆแล้วก็ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับก็เป็นแบบปรับจังหวะและปรับตั้งเวลาได้นะครับมาพร้อมกับ built-in รูฉีดน้ำบนก้านตัดแบบ blade type นะครับสะอาดหมดจดเงียบยิ่งขึ้นและก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับดีไซน์หนักแน่นที่มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ก็รับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างตัวรถกันอย่างลงตัวเลยนะครับต่อมานะครับชุดไฟหน้านะครับชุดไฟหน้าของน้องเขาก็จะเป็นแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับปรับระดับสูงต่ำได้สี่ระดับโดยมีสวิตช์อยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Built-in Multi Functional Daylight นะครับไฟสำหรับขับขี่เวลากลางวันแล้วก็ ไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนเพิ่มความอุ่นใจเพิ่มความหรูหราไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางขณะขับขี่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับและไฟตัดหมอกสำหรับไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นหลอดสีเหลืองอำพันเนาะ ตัวหลอดเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกับไฟหน้าเลยนะครับสำหรับชุดครอบไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนี้จะเป็นสีวัสดุ สีดำนะครับถ้าอยากใส่ของ สองพันยี่สิบสอง ก็ใส่ได้เลยนะครับมันใช้ด้วยกันได้ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับเป็นเขี้ยวสองชั้นแบบนี้เลยนะครับตามสไตล์ All New Isuzu D-Max นะครับมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมขนาดใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ part ชิ้นนี้เราก็สามารถแปลงได้นะครับราคาแปลงกระจังหน้า สองพันยี่สิบสอง นะครับอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็ให้มา ที่ความจุกระบอกสูบ สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หรือ สามพัน ซีซี นะครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับหรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ต่อมานะครับระบบการสะเทือนนะครับระบบการสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับที่มีการออกแบบจุดยึดปีกนก ให้สูงขึ้นนะครับ มาพร้อมกับการออกแบบระบบบังคับทิศทางของพวงมาลัยใหม่ พร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi wedge shift กระจายน้ำหนักได้สมดุลมากขึ้น โดยเครื่องยนต์จะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อและเฟืองท้าย ให้ทำงานสัมพันธ์กันเพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นและคล่องตัวนะครับ แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง หกจุดหนึ่ง เมตรนั่นเองนะครับทำให้เราเลี้ยวรถได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับแชสซีนะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษเพิ่มความแข็งแกร่งด้วย Reinforce นะครับลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section พร้อมเพิ่มคานตัดขวาง Cross Member นะครับที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ พร้อมกับเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่นะครับ ต่อมานะครับยางนะครับเบอร์ยางของเขาก็จะเป็นเบอร์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับเป็นยาง high terrain ล้อก็จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับสี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วก็จะเป็นลักษณะทรงใบพัดนะครับ เราก็สามารถแปลงแม็กของตัว สองพันยี่สิบสอง ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากได้นะครับ ต่อมานะครับกันชนอ๋อไม่ใช่ครับ บันไดข้าง <laughs> บันไดข้างก็จะเป็นวัสดุสี two-tone นะครับดำตัดบรอนซ์เงินเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ Highlander สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับองศามุมมองแล้วก็พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวหลอดสีส้มเห็นชัดทั้งมุมกว้างและเวลาขับขี่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวัสดุมือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาพร้อมกับเนี่ยครับปุ่มสำหรับปลดล็อกและล็อกประตูนะครับ โดยทำงานควบคู่กับกุญแจ Isuzu Genius Entry นะครับ เป็นกุญแจอัจฉริยะเนาะทำให้เราล็อกและปลดล็อกประตูทุกบาน โดยไม่ใช้กุญแจหรือรีโมทนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ B Pillar นะครับ เสาข้างประตูตกแต่งด้วย Black Out Film นะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟเบรกนะครับ ชุดไฟเบรกของเขาก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ สาม แบบหลอด แอล อี ดี นะครับที่ให้ความสว่างชัดเจนเมื่อรถข้างหลังวิ่งสวนทางมานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับโครงสร้างกระบะท้ายนะครับ และโครงสร้างห้องโดยสารผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูงแบบ Ultra High Tensile นะครับ เป็นแบบชิ้นเดียวนะครับ ลดโอกาสเกิดสนิม ลดอาการบิดตัวได้นะครับ รองรับแรงบรรทุกหนักนะครับ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับแหนบเหนือเพลานะครับ เป็นแหนบสองแผ่นประกบแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะครับ แล้วก็ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ลักษณะตัวแหนบนะครับ ก็จะเป็นแหนบหลังแบบ long span นะครับ แบบนี้เลยนะครับแหนบหลังยาวพิเศษ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอส เอส พี นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นมือเปิดฝาท้ายเนาะมือเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ พร้อมกับมี Built-in Safety Camera นะครับกล้องมองภาพขณะถอยจอด แสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว ที่บริเวณคอนโซลหน้านะครับ เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง ต่อมานะครับก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu D-Max สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ แล้วก็กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ Integrate Bumper หรือแบบ Built-in นะครับ ก็จะออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่าย ป้องกันการลื่นไถลนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะครับ ตามหลัก Aerodynamic นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอักษร แซด พี นะครับ ชื่อเต็มๆของ แซด พี ก็คือ Z Prestige นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ ดี ไอ ตัว I สีฟ้า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี แบบ Clear Lens นะครับ ก็จะมีการตกแต่งกรอบตัวนี้สีเงินมาให้นะครับ ชุดนี้นะครับ part นี้ก็สามารถแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกเนาะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าไฟตรงนี้ก็จะติดคู่กันนะครับ ถ้าเราแตะเบรกไฟตรงนี้ติดตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวสี่เหลี่ยมอำพันแล้วก็ไฟถอยหลังมีมาให้นะครับ ต่อมานะครับ กระบะท้ายเนี่ยก็สามารถเปิดปิดนะครับเนี่ยฝาท้ายเนี่ยนะครับก็สามารถเปิดปิดได้เบาแรงนะครับกว้างมากนะครับเนี่ยพี่โนบิตะก็ใช้มือปิดฝาท้ายได้ โดยใช้มือเดียวนะครับ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนะครับ part ที่สองก็จะเป็นภายในและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกันนะครับ ภายในนะครับก็จะมาพร้อมกับการตกแต่งสี gun metallic นะครับที่บริเวณคิ้วดาบตรงนี้พร้อมกับมือเปิดประตูสีเงินซาตินนะครับ เพิ่มความหรูหรามาให้ และก็มีบุนุ่ม soft touch นะครับที่บริเวณแผงข้างประตูนะครับ ตัดเย็บด้วยด้ายสีเทาพร้อมกับมีที่พักแขนตรงนี้สีดำมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้า สีดำเงา piano black นะครับเพิ่มความหรูหรา แล้วก็มาพร้อมกับการล็อกประตูป้องกันเด็กด้วยนะครับ child lock เนาะถ้าเราดันลงมานะครับ ก็จะเป็นการล็อกประตูป้องกันเด็ก ถ้าใครสงสัยว่าเปิดประตูไม่ได้ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดรีโมทไปที่ตำแหน่งปลดล็อกก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับที่วางขวดน้ำก็ให้มาขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หยิบจับสะดวกใช้งานพร้อมกับลำโพงนะครับ ให้มาถึง แปด ตัวเลยนะครับเนี่ยใส่ได้สบายแล้วก็หยิบใช้งานง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพรมรองพื้นนะครับพรมรองพื้นก็จะเป็นสีดำนะครับ พร้อมกับมีสครับเพลทนะครับกันริ้วรอยที่บริเวณขอบชายประตูด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีดำนะครับ แบบนี้เลยเนาะ เนี่ยยังไม่ใช่คูแม็กซ์นะครับ แต่ part นี้ก็สามารถแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครอยากแปลงนะครับทำได้ครับทำได้ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะสอบถามราคามาให้เรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ ในรุ่นสี่ประตูนะครับ ก็มีการออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังใหม่นะครับ เพิ่มความปลอดภัย ทุก การเดินทางนะครับเนี่ยลดโอกาส บาดเจ็บได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาพร้อมกับมือจับช่วยในการขึ้นรถนะครับ หรือ Assist Grip เนี่ยให้มาถึง เจ็ด ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับที่นั่งตอนหลังก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ แล้วก็จับขึ้นรถได้ง่ายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับ มือจับช่วยด้านหลังพร้อมกับมีตะขอเกี่ยวไม้แขวนผ้าตรงนี้มาให้นะครับ ใช้แขวนไม้แขวนเสื้อผ้าได้เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ที่พักแขนนะครับเนี่ย สามารถวางขวดน้ำวางแก้วเยติได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ไอโซฟิก นะครับ จุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือคาร์ซีทนะครับ เพิ่มความอุ่นใจตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยสีเงินนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าลมแอร์ที่เปิดแล้วทำไมไม่ออกนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นการเลื่อนขึ้นนะครับ ก็ ลมแอร์ก็จะออกนะครับ ถ้าเป็นการเลื่อนลงนะครับ ก็จะเป็นการปิดช่องแอร์นะครับ ลมไม่ออก ต่อมาก็จะเป็นช่อง ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์ เป็นช่องจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี นะครับ สำหรับเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเบาะคู่หน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับ กระเป๋าสัมภาระนะครับสำหรับใช้สมุด ใช้ใส่สมุดแฟ้มได้นะครับ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเบาะผู้โดยสารก็มีตะขอเกี่ยวสัมภาระด้านท้ายมาให้ด้วยครับเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง สี่ กิโลกรัมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ Live Surround Sound หรือลำโพง Room Speaker นั่นเองนะครับลำโพงพิเศษ แล้วก็ไฟในเก๋งก็จะเป็นแบบระบบหน่วงเวลานะครับ ถ้าเราเลื่อนมาที่ตำแหน่ง door ไฟก็จะติดนะครับ ถ้าเรา on ก็คือเปิดใช้งานนะครับ ถ้า off คือปิดนะครับ แบบนี้เลยเนาะ อ่ะต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น central lock นะครับ พร้อมระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งนะครับ ที่ความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แม้ว่าเราดับเครื่องยนต์และเปิดประตูรถแล้วนะครับ Central Lock ก็จะสามารถปลดล็อกได้นะครับ พร้อมกับระบบ Crash Unlock และ One Motion Unlock นะครับ Crash Unlock ก็คือเวลาเกิด Airbag คู่หน้าทำงานนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกประตูได้เลยนะครับเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ต่อมาก็จะมาพร้อมกับบุนุ่ม soft touch ที่บริเวณแผงข้างประตูนะครับ เดินด้วยด้ายสีเทาพร้อมกับที่พักแขนตรงนี้นะครับ คิ้วดาบตรงนี้ก็จะเป็นสี เทากันเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับ มุมมองกระจกมองข้างครับ L ซ้าย R ขวา ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ พับกระจกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ ป้องกันไม่ให้เด็กเปิดกระจกไฟฟ้าเล่นโดยไม่ตั้งใจนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์กระจกฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติ พร้อมกับระบบป้องกันกระจกไฟฟ้าหนีบนะครับ Mirror Jam Protection แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์กระจกผู้โดยสาร นะครับ ด้านซ้ายนะ ผู้โดยสารตอนหลัง ด้านขวา ผู้โดยสารตอนหลังด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำดื่มนะครับ ขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หยิบจับสะดวกใช้งานง่าย แล้วก็มาพร้อมกับช่องสอดเอกสารด้านนี้นะครับ ลำโพงคู่หน้านะครับ ก็เป็นลำโพงขนาดใหญ่พิเศษ full size หกคูณเก้า นิ้วนะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงเต็มอิ่มตลอดการเดินทางนะครับ เนี่ย เสียงเบสก็ให้มาเต็มนะครับ ต่อมานะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งคู่หน้าก็มา พร้อมกับระบบปรับไฟฟ้านะครับ ได้แปดทิศทางนะครับเนี่ย มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ วี เอ ซี นะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับ หรือ เอ วี เอ ซี ช่วยลบ <laughs> ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนนะครับ ทำให้เรานั่งสบายง่าย ไม่อึดอัดนะครับ ซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ เนี่ยเวลาตกหลุมตกบ่อนะครับ ตัวเข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะครับ ก็สามารถปรับสูงต่ำได้ สี่ ระดับนะครับ เนี่ย นะครับ ปรับตามความสูงของเราเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่หน้าช่องแอร์ด้านหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นนะครับ ทำให้เครื่องดื่มเย็นได้ภายในอึดใจเดียวก็จะเสมือนเป็นกับ ตู้เย็นนะครับ เวลาเราเอาน้ำ ดื่มมาตั้งตรงนี้นะครับ ลมแอร์ก็จะ ทำความเย็นกับเครื่องดื่มของเราได้นะครับ ก็จะมีไอน้ำเกาะที่ขวดนะ ถ้าเราขับขี่รถไปนานๆนะครับ ล่าสุดก็จะเป็นสวิตช์ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี นะครับ หรือระบบป้องกัน เวลาที่เราขับรถบนถนน <laughs> ขับรถบนถนนลื่น เออ เพื่อนๆ ถ้าเราเปิดการทำงานนะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยควบคุมการทรงตัวได้อยู่นะครับ ก็จะทำให้ไม่ หลุดโค้งนะครับแต่ถ้าเราปิดเมื่อไหร่นะครับถ้าเราเจอถนนเปียกเนี่ยโอ้โห รถก็จะรีดกำลังออกมาได้เยอะแหละเพื่อนๆมันก็มีโอกาสจะเสียการควบคุมได้ก็ให้เปิดไว้ตลอดนะครับก็ระบบนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับระดับไฟหน้าครับศูนย์ระดับปกติหนึ่ง สอง สามระดับการบรรทุกหรือเราจะปรับตามความเหมาะสมของเราก็ได้นะครับ ล่าสุดจะมีกล่องเก็บเหรียญมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่ม soft touch นะครับที่บริเวณคอนโซลหน้านะครับเดินด้วยตะเข็บ สีเทาอย่างนี้นะครับเพิ่มความ หรูหรานะครับให้ผิวสัมผัสนุ่ม ต่อมานะครับก็จะเป็น มาตรวัดนะครับมาตรวัดก็จะเป็นแบบ Super Vision มาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับจอแสดงผลการขับขี่ขนาดใหญ่ สี่จุดสอง นิ้วจอสีแบบ ที เอฟ ที นะครับอ่านค่าง่ายชัดเจนนะครับบ่งบอกอุณหภูมิหม้อน้ำหล่อเย็นนะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังทิศ A ทิศ B เวลาวันที่ต่างๆนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟแจ้งไฟแจ้งเตือนเออ นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าปัดวัด ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับถ้าเข็มชี้มาที่เลขสองนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับนี่นะครับก็จะเป็น มาตรวัดความเร็วรถนะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย power แบบ Rack and Pinion นะครับ ก็จะมีวัสดุหุ้มหนังมาให้นะครับเดินด้วยตะเข็บสีเทาก็สามารถปรับสูงต่ำนะครับดึงเข้าดึงออกได้เนาะเดี๋ยวพี่โนบิตะคุงทำให้ดูนะครับ นะครับ ปรับสูงต่ำ นะครับ แล้วก็ ดึงออก นะครับ ดึงเข้าได้นะครับ พอเข้าที่เราก็ล็อก นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มลดเสียงเลือกโหมด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับปิดเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์รับสายโทรศัพท์นะครับคำสั่งเสียงแล้วก็วางสายเนาะคือระบบตัวนี้เนี่ยนะครับ สามปุ่มตรงนี้เนี่ยก็คือเวลาเราเชื่อมต่อกับระบบแฮนด์ฟรีผ่านบลูทูธแล้วเนาะ เวลามีชื่อและเบอร์โทรขึ้นมานะครับเราก็สามารถกด รับสายนะครับคุยจบก็วางสายได้เลยนะครับคำสั่งเสียงนี้นะครับถ้าเป็น Android นะครับก็จะเป็น Google Now นะครับหรือ Assistant นะครับถ้าเป็น iPhone ก็จะเป็น Siri เนาะ คอตัว V ก็จะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติหรือ Cruise Control นะครับ เราก็เซตความเร็วที่เหมาะสมไว้สมมติว่าพี่โนบิตะเซตไว้ที่แปดสิบก็เซต ไว้ที่ความเร็วที่เราต้องการนั่นแหละครับ เปิดระบบกดตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการยกเลิกนะครับ ก็ให้แตะเบรกนะครับ แตะเบรกหรือจะกดปุ่ม cancel ก็ได้ครับ ทำได้สองแบบเลยนะครับ ก็ข้อแนะนำในการทำก็คือทำตอนที่ถนนมันว่างนะครับ รถไม่มีนะครับ หรือรถมีน้อยนะครับ ป้องกันความเสี่ยงที่จะไปชนรถข้างหน้าได้เนาะ อันตรายด้วยถ้าเราใช้ไม่เป็นนะครับ ใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะครับ โปรดอ่านคู่มือการใช้งานด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสวิตช์ปรับตั้งค่าหน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี เนาะ ตัวนี้ก็เลือกเมนูนะครับ เมนูเข้าเมนูไปเลย ตัวนี้ก็เลือกนะครับ ต่อมานะครับ ระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Infotainment นะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ตัว Android Auto เนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งมีสายและไร้สายนะครับ ถ้าเป็น Apple CarPlay นะครับ ก็จะเป็นแบบ Wireless นะครับ ก็คือไร้สายนะครับ พี่โนบิตะเองก็ยังไม่มีเวลาสอนหรอก เพราะว่ามัวแต่ถ่ายวิดีโอนะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบปรับความเย็นนะครับ ระบบปรับความเย็นน้องเขาก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ เป็น Air Digital นะครับ มาพร้อมกับไล่ฝ้าที่บริเวณกระจกหน้านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฮีเตอร์ด้วยนะครับ ตัวแอร์เนี่ยก็จะทำงานผันแปรกับอุณหภูมิภายนอกรถนะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับ พัดลมแอร์ก็จะเร่งความแรงสูงสุดเลยนะครับ ก็ควบคุมแยกซ้ายขวาได้นะครับ มีฮีเตอร์ช่วยเวลาเราต้องการความอบอุ่นได้นะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบ Push Start นะครับ ทำงานควบคู่กับกุญแจอัจฉริยะ Isuzu Genius Entry นะครับ ก็พี่โนบิตะก็สอนวิธีการใช้งานไปแล้วนะครับ ถ้ากุญแจไม่อยู่มันก็จะดังอย่างนี้ครับ นะครับ ไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับ ต่อมานะครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ หรือ Manual Torque Converter นะครับ อ่า ก็มาพร้อมกับเกียร์ Overdrive สองตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก นะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบรรทุกหนักนะครับ แล้วก็ตอบสนองทุกระดับความเร็วนะครับ ถ้าเราดันขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าตำแหน่งเกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าเราสอดนิ้วเข้าไปนะครับ และโยกขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เพราะว่า Reverse Ring เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นที่หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสัญญาณเสียงเตือนมาให้นะครับ ตัวเกียร์ก็ออกแบบให้จับกระชับมือนะครับ และก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ Socket นะครับ กระแสไฟที่รองรับนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี Charger นะครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์ตรงนี้นะครับ สามารถเสียบต่อ iPod iPhone ระบบความบันเทิงภายนอกได้ แล้วก็ช่อง สามจุดห้า นะครับ ต่อมาก็จะเป็น passenger airbag ครับ ก็คือไฟแสดงสถานะการทำงานของถุงลมนะครับ ถ้าเรา off นะครับ ก็จะทำงานสองตำแหน่ง ถ้าเรา on ก็ทำงานเฉพาะฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ มีประโยชน์ครับ เวลาเราขับรถขึ้นเขาลงเขาลงทางลาดชันต่างๆนะครับ ตัวฐานเกียร์ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีกันเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางขวดน้ำนะครับ วางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้ คอนโซลกลางก็ออกแบบให้มีฝาปิดพร้อมเป็นที่พักแขนในตัวนะครับ นะครับ พอเปิดออกก็จะเป็นคอนโซลกลางนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของกล่องเก็บของแบบ Multi Storage Space นะครับ ใช้สำหรับใช้เก็บใบแจ้งหนี้ต่างๆนะครับ เอกสารสำคัญนะครับ ใบเสร็จรับเงิน ล่างสุดก็จะเป็นกล่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับ ใช้เก็บสมุดคู่มือ สมุดรับประกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นกุญแจ Passenger Airbag นะครับ อย่างที่พี่โนบิตะคุงบอกไปนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าช่องแอร์ผู้โดยสารก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยครับนะครับ ก็มีกล่องเก็บของด้านหน้าแบบมีฝาปิดนะครับ ใช้เก็บสมุดบัญชีธนาคาร book bank ต่างๆนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ เมื่อเวลาปกตินะครับ การปรับก็จะชี้ไปข้างหน้า เมื่อเวลาลดแสงสะท้อนให้ผลักเข้ามานะครับ ไฟอ่านแผนที่ก็ให้มาสองตำแหน่งครับ ใช้งานง่าย พร้อมกับมีกล่องเก็บแว่นตามาให้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของม่านบังแดดนะครับ ม่านบังแดดของน้องเขาก็จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างเนาะจุดสังเกตนะครับ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไฟตรงนี้จะมีแค่ สอง ดวงเนาะ ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ให้มา สาม จุดนะครับ สาม ดวงตรงนี้นะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็ให้มาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บนามบัตรมาให้ด้วยนะครับ ในรุ่น Highlander นะครับ Highlander ขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีมือจับช่วยตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราขึ้นรถเนาะตัว Spark โฟร์ บาย โฟร์ ก็มีนะครับโอเคครับ เดี๋ยวพี่โนไปถ่ายระบบความปลอดภัยกันต่อระบบระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้ครบจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี ระบบเพิ่มแรงเบรก บี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก อี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ตัวแป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยทั้งสี่ประตูนะครับ เข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุด พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติทุกที่นั่ง นะครับแอร์แบ็กคู่หน้า ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมระบบ Follow Me Home ไฟตัดหมอกคู่หน้ากล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที พี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี นะครับ พี่โนบิตะก็อยากได้อยู่แม้ถ้าผู้จัดการมอบให้ไปนี่ <laughs> บอกตรงเลยขับพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวแน่ <laughs> อยากได้เหมือนกันแต่ว่าเงินยังไม่มีเนาะแต่ว่าถ้าผู้จัดการใจอ่อนคงให้ <laughs> พูดไว้นะครับพี่ก็ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับใครสนใจรถล็อตสุดท้ายนี้ก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่โนบิตะไว้ด้วยนะครับ ก็รับรถจริง สองหมื่น กว่าบาทนะครับราคาตามป้ายครับ เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ โอ้ยอยากได้มากแล้วเพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยเร็ว <laughs> อ่าโอเคนะครับลองดูได้ครับตอนนี้รถ รถตัว ล็อตสุดท้ายจะมีอยู่สองโชว์รูมนะครับเท่าที่พี่โนบิตะรู้เนาะก็คือสาขาวารินสาขาในเมืองนะครับก็ ตอนนี้พี่โนบิตะมาในเมืองก็มาถ่ายที่เมืองให้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับ สนใจก็ ถามเซลล์ได้เดี๋ยวพี่โนบิตะให้เซลล์ไปนะครับ <laughs> ให้เพจเซลล์เออเพื่อนๆแล้วก็ ยังไงเนาะ ก็ลองคุยกับเซลล์เขาเอาเองนะครับพี่โนบิตะก็จะให้เบอร์เซลล์สมัครดีกว่าเพราะว่าพี่จะช่วยเขาขายรถไงนะครับเพราะว่าจะได้มีคนมาซื้อรถพี่เขาเยอะๆเนาะอ่ะโอเคนะครับแหมใจมันตุ้มๆต่อมๆปึกปักปึกปักอยากได้แล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับอย่าลืมครับล็อตสุดท้ายแล้วบ๊ายบาย